お願いいたします。
はいはい。
じゃあお願いします。
はい。今週の。
อ้าวโทรศัพท์ดัง ฮัลโหลแม่ อ๋อดูหนังดู Netflix อยู่แม่ดู Netflix อยู่มีอะไรเหรอ อืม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 เปล่าเปล่าแม่เปล่าดู Netflix จริงๆนางเอกมันแค่ร้องเยอะเฉยๆแม่เนี่ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนซีนปุ๊บไม่มีเสียงร้องเลย แม่นะเข้าใจว่ามันฟังดูไม่ดีแต่ไม่ต้องเชื่อใจนัด Netflix จริงๆแม่เดี๋ยวเปิดอีกซีนเลยรับรองไม่มีร้องสักแอะ ซีนทำหน้าอย่างนี้มึงจะคางเหี้ยเหรอวะแม่แม่อย่าเพิ่งวางสายสิแม่แม่คุยกันก่อนไม่ได้ดูหนังโป๊ดู Netflix จริงๆแม่แม่แม่ สัตว์เอ้ยวางสายไปแล้ว เออช่างแม่เหอะดูต่อไปก่อนแล้วกัน ไอ้นี่ก็ร้องไม่หยุดเลย คุณเคยหลับตาและจินตนาการไหมครับว่าถ้าเกิดว่ามีอยู่วันหนึ่งคุณได้โอกาสแสดงหนังกับนักแสดงที่คุณชอบคุณจะทำตัวยังไงอ่ะหลับตาและจินตนาการไปก่อนนะแล้วพอคุณกำลังจะเข้าฉากแบบโคตรตื่นเต้นเหงื่อซกเต็มมือเลยนะแล้วจู่ๆผู้กำกับเดินมาบอกว่าเอ้าไม่มีบทนะด้นสดได้เลยคุณจะทำยังไงถ้าแค่นั้นคุณยังสติแตกไม่พอถ้าดาราเหล่านั้นเป็นดาราที่ทำให้คุณเมื่อยมือมาตลอดชีวิตล่ะดาราเมื่อยมือเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมบทมันหน่อมแนมจังวะก็พูดพูดไปเลยดาราหนังโป๊มาเล่นบทที่ทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะดูดปากคุณให้ได้ล่ะคุณจะทำยังไงคุณก็จะได้รายการที่ชื่อว่า Kiss or Die รายการตลกจากประเทศญี่ปุ่นที่มีทั้งหมดหกตอนตอนละเกือบเกือบชั่วโมงใน Netflix ที่จะเอาดาราตลกมาด้นสดเล่นกับดารา เอ วี ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักมาเล่นบทอ่อยจนบางฉากต้องย้อนกลับไปดูว่านี่ Netflix หรือกูเปิดหนังโป๊ดูวะโดยมีกฎว่าถ้าเกิดว่าใครหลวมตัวหลวมใจไปจูบดารา เอ วี เหล่านี้ก่อนเมื่อไหร่คนคนนั้นจะแพ้และจะถูกฆ่าตายออกจากละครไปซึ่งพอทุกอย่างเอามารวมกันปุ๊บแม่งก็กลายเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้พล็อตแม่งอย่างกับหนังโป๊ที่ไม่มีฉากเอากันชิบหายแต่สนุกสัสๆตลกเหี้ยๆแถมเสือกมีซึ้งให้ลดน้ำตาไหลซึมๆได้อีกด้วยนะกูงงอารมณ์ตัวเองชิบหายแรกๆแข็งเดี๋ยวๆขำหลังๆซึม แต่ก็ยังแข็งอยู่ดีอะนะแต่มันเป็นรายการที่สนุกจนผมให้เป็นรายการ Original Netflix ที่ดีที่สุดเลยจะไปเชื่อคะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี เว้ยมึงให้คะแนนต่ำกว่าเบสได้ยังไงวะแค่นมข้างเดียวของดาราเหล่านี้ก็ควรได้สักเจ็ดสักแปดแล้วปะแล้วมันดีขนาดนั้นเลยเหรองั้นเรามาเตรียมสารหล่อลื่นกันให้พร้อมหาสบู่หอมๆมาล้างมือให้สะอาดเข้าเพจหาโค้ดดาราหนังโป๊ที่คุณชอบแล้วเรามาดู Kiss or Die ตอนที่หนึ่งที่ฉาย Netflix กันเลยครับ เริ่มต้นมามันก็จะแนะนำพิธีกรรายการสามคนที่มีหน้าที่คล้ายๆเพื่อนดูหนังกับเราซึ่งพอเนื้อหามันเป็นอย่างเงี้ยแม่งมีความรู้สึกคล้ายๆดูหนังโป๊กับเพื่อนเว้ยซึ่งช่องนี้ก็เคยมีประสบการณ์แบบนั้นกับหนังเรื่องเดเดมบอกเลยลูกพี่ไม่กล้านั่งข้างกูอีกเลย
Your father die.
แล้วดูจากหน้าพิธีกรชายสองคนนี้ก็น่าจะขี้เงียนพอๆกับเรานั่นแหละเพราะงั้นไม่ต้องห่วงแม่งดำเนินรายการโดยสมาคมคนชอบหีแบบเราแน่นอนเริ่มต้นมามันก็จะอธิบายกฎของรายการให้เราฟังว่าจะเอาตลกมาเล่นละครแบบไม่มีบทและไม่รู้เนื้อเรื่องมาก่อนเลยกับสาวๆที่ต้องจะดูดปากพวกมันตลอดเวลาถ้าเกิดว่าใครทำตัวไม่สมพระเอกทนความเงียนไม่ไหวไปจูบนางเอกก่อนถือว่าแพ้แล้วต้องตายจากเนื้อเรื่องไป จากนั้นมันก็จะแนะนำพระเอกให้เรารู้จักสามคนที่โดนหลอกว่ามาถ่ายโฆษณาแล้วก็ให้ดูวิดีโอเกี่ยวกับสินค้าเว้ยซึ่งสินค้าที่ว่านั้นคืออะไรก็คืออดีตผลงานที่พวกนางเอกแม่งเคยเล่นมานั่นแหละอีสัตว์ร้องลั่นมันเลยจากนั้นไฟห้องก็ปิดลงจากนั้นก็อธิบายกฎให้ตลกสามคนที่ฟังเว้ยแล้วก็เสริมว่าพอไฟติดปุ๊บเนื้อเรื่องจะเริ่มต้นทันทีแล้วแต่ละคนก็เริ่มเนื้อเรื่อง role play ของแต่ละคนกันเว้ยคนหนึงได้เป็นหัวหน้าแผนกไฟแรงอนาคตไกลคนหนึงเป็นพนักงานขายต๊อกต่อยส่วนอีกคนหนึ่งเป็นหัวหน้า เอช อาร์ สัมภาษณ์งานซึ่งทั้งสามคนก็ทำงานในบริษัทเดียวกันก็คือบริษัทยาชื่อดูลากอนมาที่พนักงานต๊อกต่อยกันก่อนมันก็โดนหัวหน้าแผนกเรียกนำแสดงโดย Mary Tachibana นักแสดง เอ วี ที่ดังมากขนาดสนุกยังเอาไปทำข่าวว่าจะเลิกแสดงปีหน้าแล้วเลยนี่น่าจะเป็นเรื่องที่เศร้าที่สุดที่ช่องนี้รายงานมาแล้วแหละพอพนักงานต๊อกต่อยเดินมาถึงมันก็เป็นช่วงที่พนักงานกำลังตะโกนคำขวัญของแผนกอยู่พอดีมันเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเขาอะนะอารมณ์ลูกเสือต้องร้องเพลงเมาคีล่าสัตว์อะทำทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ซึ่งมันก็ตะโกนว่าเติบโตเติบโตชักให้ไวจนเติบโตการเดินทางพันเก้าเริ่มที่การเล้าโลมออกตัวอย่างนุ่มนวลและโยกให้เร็วขึ้นต่อให้รู้สึกท้อแท้ก็ต้องแข็งไว้ตลอดและไปให้ถึงขีดจำกัดน้ำเชื้อตัวผู้พุ่งขึ้นฟ้าพวกมึงพูดอะไรโง่ๆอย่างนี้โดยที่ทำหน้านิ่งได้ไงวะเป็นกูกูหลุดตั้งแต่ชักเร็วๆให้เจียวโดแล้วทีนี้ปรากฏว่าไอ้พนักงานตอกต่อยมันก็พูดไม่ได้มันก็เลยโดนหัวหน้าเรียกมาด่าตัวต่อตัวแล้วก็ไล่ทุกคนออกไปทำงานข้างนอกปรากฏว่าพออยู่กันตัวตัวปุ๊บไอ้เจ้านายแม่งเปลี่ยนท่าทีเลยเว้ยไปเล่นบทผัวข้าผัวขาทันทีตัดมาที่ไอ้หัวหน้าแผนกไฟแรงมันก็โดนเพื่อนมาอ้าวมาโมรุมิยาโนะนี่มึงมาทำอะไรในการโง่ๆอย่างนี้วะสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะเขาคือนักพากย์ที่โคตรดังไม่ว่าจะเป็นไลท์จาก Death Note โคโรโรจาก Hunter x Hunter แล้วก็เพื่อนพระเอกที่ไม่มีใครเล่นใน Persona ห้าแม่งเป็นรายการโง่ๆที่มีนักแสดงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาเป็นว่าเพื่อนมันก็ลากมาที่ออฟฟิศก็เจอกับพนักงานสองคนกำลังสี่เลงกันอยู่มันก็ทะเลาะกันว่ากูเก่งกว่าไอ้เหี้ยนี่ตั้งเยอะทำไมต้องไปทำงานให้มันด้วยวะไอ้หัวหน้าไฟแรงก็เดินไปอธิบายเว้ยว่าถ้ามึงเริ่มต้นมาทำงานกับเทพอย่างกูมึงจะไปเข้าใจความเก่งของกูได้ยังไงมึงต้องเข้าใจความกากรทำงานกับสวะเข้าใจถึงจุดที่ต่ำที่สุดก่อนถึงจะเข้าใจว่าจุดสูงสุดอย่างกูมันเป็นยังไงช่างเป็นหัวหน้าที่น่ายื่นซองขาวให้จริงเพื่อนแม่งเห็นก็บอกว่ามึงเป็นเจ้านายที่ดีมากๆก็เลยซื้อหนังสือโป๊มาให้เล่มหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้อ่านคนเดียวในห้องทีนี้ระหว่างที่มันอ่านอยู่ก็มีลูกกระจอกสาวนำแสดงโดย nana yagi ซึ่งพอต้องมาเล่าให้พวกคุณฟังเว้ยก็เลยไปลองถาม Google ดูว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแม่งเอ้ยทำกูเมื่อยมืออีกแล้วหัวหน้าเห็นก็อึ้งเว้ยว่าอ้าวกูเพิ่งเห็นมึงหมดไส้หมดพุงลามไปจนถึงง่ามดากมึงเลยนี่หว่าตัดมาที่ไอหัวหน้า เอช อาร์ มันก็โดนเรียกให้มาสัมภาษณ์พนักงานหญิงคนนึงนำแสดงโดย Kiho Kanematsu ซึ่งนอกจากจะเป็นดาราหนังโป๊แล้วนะคนคนนี้ก็ยังเป็นอดีตเด็กปั้นใน เอ เค บี สี่สิบแปด ในชื่อคาเนโกะซาโตมิเหมือนกันแต่อยู่แค่ช่วงสั้นๆและไม่มีผลงานอะไรเพราะงั้นคนเสพเลยอดดูไปลองแอบมองเธออยู่หน้าจอแต่เธอไม่รู้บ้างเลยไปเลยแล้วหลังจากนี้รายการมันก็เข้าสู่ช่วงพล็อตหนังโป๊เว้ยผู้หญิงแม่งอ่อยผู้ชายขั้นสุดเพื่อที่ทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชายพวกนี้สติแตกจนจูบมันให้ได้พยายามถึงขนาดมีคนเรียกปีศาจจิ้งจอกจากเชนซอแมนมาแดกหัวเลย แถมแม่งมาทุกแนวหนังโป๊ตั้งแต่สายใสๆแบ๊วๆลามไปยัง เอส แอนด์ เอ็ม ซึ่งแม่งเบียวสัสๆแต่ตลกเหี้ยๆเลยเว้ยแต่พอเรากำลังจะถกกระดอเท่านั้นแหละปรากฏว่ามันกลับเข้าเนื้อเรื่องเว้ยมาที่คู่ไอ้พนักงานต๊อกต่อยก่อนจู่ๆก็มีพนักงานคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องแล้วก็โวยวายใส่ไอ้หัวหน้าเว้ยว่ามึงนี่มันดอกทองจริงๆเป็นผู้หญิงของท่านประธานไม่พอยังจะมาเอาไอ้หน้าจืดนี่อีกเหรอถ้าไม่อยากให้กูไปบอกท่านประธานจงมาเป็นผู้หญิงของกูเดี๋ยวนี้ไอ้พนักงานต๊อกต่อยจะมาห้ามก็โดนต่อยมันก็เลยต่อยสวนไปหมัดหนึ่งเพื่อนร่วมงานแม่งกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยเจ้านายแม่งก็มาสารภาพเว้ยว่ามันขอให้ท่านประธานปกปิดเรื่องคอร์รัปชันของพ่อแม่มันและกับการที่มันต้องเป็นผู้หญิงของท่านประธานไม่มีอิสระอีกต่อไปไอ้พนักงานต๊อกต่อยก็ปลอบเว้ยว่าคนเรามันไม่ใช่ทาสใครๆก็เป็นตัวของตัวเองได้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปจัดการกับท่านประธานเองเจ้านายก็ปลื้มแล้วก็บอกว่านี่กูมีอิสระที่จะรักใครแล้วก็ได้ใช่ไหมแล้วก็ทำปากจู้หลับตาเตรียมเข้าบทจูบวัดใจกับผู้ชายเต็มที่เลยตัดมาที่ไอ้หัวหน้าไฟแรงไอ้พนักงานหญิงก็ดึงดราม่าเว้ยจู่ๆมันก็เจ็บหน้าอกขึ้นมาพอหัวหน้าแผนกจะไปช่วยมันก็บอกว่าเธอกลับไปทำงานเถอะหนูเป็นแค่พนักงานกากๆที่ present งานยังไม่เป็นเลยแต่ซีนก่อนหน้านี้มึง present นมได้ประทับใจกูมากเลยนะไม่ต้องมาเสียเวลาช่วยหนูหรอกไอ้หัวหน้าแผนกก็ปลอบเว้ยว่าไร้ค่าอะไรทุกคนมีค่าทั้งนั้นแหละลอง present สิ่งที่มึงชอบดูสิคนเราชอบอะไรก็มักจะทำออกมาได้ดีแล้วก็ให้พนักงานผู้หญิงคนนั้น present สิ่งที่ตัวเองชอบภายในสามสิบวิเว้ยน้ำเด้าสัตว์พอ present เสร็จปุ๊บมันก็ตบท้ายว่าหัวหน้าคะหนูชอบหัวหน้าค่ะ เฮ้ยเชี่ยพากแล้วขนลุกแต่ก็ถูกขัดจังหวะด้วยพนักงานที่มันเพิ่งด่าไปว่ากากเมื่อซีนตะกี้บอกว่ากูแอบถ่ายรูปมึงกำลังจะเด้าผู้หญิงของประธานไว้แล้วถ้ากูเอารูปนี้ไปปล่อยเมื่อไหร่ชีวิตมึงจบแน่ถ้าไม่อยากให้กูเอาไปปล่อยพวกมึงทั้งคู่ต้องกราบตีนกูเดี๋ยวนี้พวกแม่งก็เลยกราบเว้ยความหล่อพระเอกเกาหลีตะกี้หายไปในทันทีไอ้พนักงานกากแม่งก็เลยบอกว่าดีคงรู้แล้วสินะว่าที่ต่ำที่สูงมันเป็นยังไงแล้วก็ปล่อยให้สองคนนี้สวีทกันต่อไอ้พนักงานหญิงก็สารภาพเว้ยบอกว่ามันเป็นโชคชะตาของหนูที่ต้องเป็นอีหนูของท่านประธานตลอดไปหนูไม่มีสิทธิ์รักใครได้หรอกไอ้หัวหน้าแผนกก็บอกว่าเรื่องของท่านประธานนะกูจะจัดการเองแต่มึงต้องสัญญากับกูก่อนว่าก่อนจะไปรักใครมึงต้องรักตัวเองก่อนนะไอ้พนักงานผู้หญิงก็บอกว่าหนูรักหัวหน้าแผนกค่ะไอ้เหี้ยเบาหวานกูขึ้นตาเลยแล้วทั้งสองคนก็จะจูบกันเว้ยตัดมาที่ไอ้หัวหน้า เอช อาร์ ที่กำลังเล่นบท เอส แอนด์ เอ็ม อยู่ผู้หญิงแม่งให้ร้องอูดอูดแม่งก็ร้องอยู่นั่นน่ะกูคิดว่ากูดูปั๊บปะพิกทีนี้จู่ๆก็มีพนักงานที่ไหนก็ไม่รู้เว้ยวิ่งเข้ามาด่าไอ้คนมาสัมภาษณ์งานว่ามึงเข้ามาได้ไงอีดอกกูไม่ให้มึงสัมภาษณ์แล้วไม่ใช่เหรอไอ้คนที่มาสมัครงานก็บอกกูมาเพื่อล้างแค้นไอ้ประธานที่แม่งหักหลังกูไอ้พนักงานแม่งก็เลยบอกว่ามึงบ่นไรมึงเป็นแค่ของเล่นของท่านประธานไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงเหี้ยอะไรทั้งนั้นแหละแล้วก็จะลากคอแม่งออกจากห้องแต่หัวหน้า เอช อาร์ มาห้ามไว้แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวกูจัดการเองไอ้พนักงานก็เลยบอกว่างั้นมึงรับผิดชอบเองนะแล้วก็เดินออกไปไอ้คนมาสมัครงานแม่งก็สารภาพเว้ยว่ากูเคยทำงานที่นี่มาก่อนแต่พอกูแก่ไอ้ประธานแม่งก็ไล่กูออกผัวก็หาไม่ได้ไอ้หัวหน้า เอช อาร์ ก็ปลอบเว้ยบอกว่าแกไม่แกไม่อยู่ที่มึงมันอยู่ที่ลูกค้าต่างหาก ในฐานะคนที่เคยเห็นดาราหนังโป๊อายุแปดสิบกว่าแล้ว เขาก็พูดถูกกันนะแล้วก็เสริมว่ามึงอย่ามาดูถูกสาวแก่นะสาวอายุสามสิบใส่ชุดนักศึกษาก็สวยได้เว้ยในหนังโป๊อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นแหละไอสัตว์มันมาสมัครงานโดนคนสัมภาษณ์คิดว่ามาเล่นหนังโป๊เฉยไอ้แก่นี่แม่งเงี่ยนกูไม่กลับจริงๆไอ้คนสมัครงานก็ซึ้งเว้ยแล้วก็บอกว่าถ้ากูมีค่าจริงงั้นก็มากอดฉันสิแม่งก็โผล่เข้ากอดเลยเว้ยแถมเอาหน้าซุกผมอีกสูตรเต็มถังแน่นอนแล้วตอนกอดนี่กูอยากรู้เลยว่าแม่งเงียนออกนอกหน้าขนาดนี้จะมีดุนๆอะไรมาแทงตูดด้วยบอกว่าแล้วก็หันมาจ้องหน้ากันแล้วก็จูบกันเว้ยกูอยากเอาไซยาไนด์มาล้างตาชะมัดทีนี้ปรากฏว่าจูบมันเป็นพิษเว้ยจู่ๆไอ้คนสมัครงานก็ไอออกมาเป็นเลือดแล้วก็ตายแล้วก็มีทหารใส่ชุด พี พี อี สีส้มเดินเข้ามาในห้องแล้วก็บอกว่าการทดลองล้มเหลวกำจัดทุกคนเดี๋ยวนี้อย่าให้เหลือมึงไอ้หัวหน้า เอช อาร์ มีอะไรจะสั่งเสียไหมแม่งก็ยืนอึ้งๆแล้วก็ตะโกนออกมาว่ากูอยากกลับบ้านไปชักว่าวแล้วโว้ย
เงียนจริงๆ
แล้วก็โดนยิงตายตัดมาที่ไอ้หัวหน้าใหม่ไฟแรงปรากฏว่ามันจูบลูกน้องมันไม่ลงไอสัตว์เป็นประโยคที่น่าหมั่นไส้ชะมัดจู่ๆมันก็มีทหารใส่ชุด พี พี อี สีส้มวิ่งเข้ามาจับทั้งสองคนออกไปแต่ก็มีเพื่อนมาช่วยไอ้หัวหน้าใหม่ไฟแรงไว้ปล่อยพลังฮือฮาฮือฮาที่อย่าลืมนะการแสดงทั้งหมดมันเป็นการแสดงแบบด้นสดเว้ยไอเอฟเฟกต์ที่เราเห็นเนี่ยมันคือ post production นั่นหมายความว่าตอนที่เพื่อนแม่งออกมาในฉากแม่งแกว่งไม้แกว่งมือเหมือนคนบ้าแล้วก็กระโดดตีลังกาอื้ออากันเบียวเฮี้ยแล้วมันก็เล่าว่าเราเป็นพวกเดียวกันเคยเจอกันเมื่อยี่สิบปีก่อนมึงจำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เราต้องหนีกันแล้วแหละดูสิมีคนตายห่าไปคนหนึ่งแล้วนะเรามาร่วมมือกันทำลายโลกอันแสนเน่าเฟะนี้กันเถอะเบียวเฮี้ยตัดมาที่สถานที่แห่งหนึ่งก็มีตำรวจสองคนเดินมาดูศพที่ตายเหมือนตัวละครใน FiveM นะฮะฟูแล้วรายการก็ตัดไปที่พิธีกรสามคนเว้ยพวกมันก็บอกว่ามีข้อมูลเข้ามาว่าหัวหน้า เอช อาร์ ตอนถ่ายเนี่ยกระเจียวแม่งโดดทั้งตอนก็ไม่แปลกใจอะนะแล้วก็จบโปรดติดตามตอนต่อไป เห็นไหมผมบอกแล้วแม่งเป็นรายการที่ไม่ได้มีหาอะไรทั้งนั้นเลยเว้ยแม่งโคตรงี่เง่าโคตรไร้สาระโคตรปัญญาอ่อนและเบียวเฮี้ยๆแต่แม่งโคตรตลกโคตรสนุกเป็นตลกรสชาติใหม่ๆที่เราแทบไม่เคยเห็นในประเทศไทยแล้วมีแต่ประเทศที่ชอบอะไรสัปดนสัปดนอย่างญี่ปุ่นเนี่ยแหละที่จะทำได้ซึ่งผมไม่สามารถเล่าความสนุกในคลิปนี้ได้หมดเว้ยและมันไม่มีทางตลกเท่าดูจริงแน่นอนถ้าคุณชอบรายการญี่ปุ่นช่วงยุค สองพัน อารมณ์โกโกริโกเกมเกยทีวีแชมเปี้ยนตะลุยปราสาททาเคชิหรือชอบมุกตลกจังไรจังไรชอบอะไรโป๊ะโป๊ะป๊ะป๊ะแบมแบมหน่อยแล้วก็ชอบคนทำตัวเบียวๆสไตล์มุกตลกญี่ปุ่นผมแนะนำให้ดูรายการนี้เลยเพราะมันหายากมากๆเลยนะรายการที่ทำให้คนดูขำจนท้องแข็งซึ้งจนน้ำตาไหลและเงี่ยนจนเดินตัวตรงไม่ได้พร้อมๆกันเหมือนรายการนี้อ่ะถ้าคุณเห็นด้วยกับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นด้วยคิดว่ารายการนี้อุบาทสำหรับพวก Gooner ชัดๆกูนี่แหละเป็นคนที่ให้หนึ่งดาวใน ไอ เอ็ม ดี บี เองงั้นก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันว่ารายการ Original Netflix ที่ดีที่สุดของคุณคือเรื่องอะไรละกันนะครับเอาล่ะผมไปแล้วแต่ผมขอตัวไปนอนแผ่สองสลึงก่อนไอ้สัสไม่ใช่ว่ายากหรืออะไรหรอกนะแต่ต้องเดินไปชักว่าวทุกๆห้านาที กล้ามแขนขวากูขึ้นเป็นก้อนเลยเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย